ก็สำหรับ Free Talk ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็ผมจะขอย้อนไปพูดคุยถึง Harvest Moon Back to Nature ในเวอร์ชัน พี เอส วัน นะครับ เป็น Harvest Moon ที่ผมไม่รู้ว่าทั่วโลกเป็นไง แต่สำหรับคนไทยนะครับ ภาคนี้คือตำนานที่สุด คือภาคที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุด อ่ะ เพราะงั้นเราจะมาพูดคุยถึง Harvest Moon ภาคนี้กันครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง Harvest Moon ภาคเนี่ย ผมค่อนข้างมีความทรงจำกับมันค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงนี่คือรักแรกในโลกของวิดีโอเกมของเรา เดี๋ยวมาดูไปแล้วกันนะครับว่าผมจะโอชิตัวละครคนไหน เริ่มจากทำไมผมถึงมาทำหัวข้อนี้ก่อน คือเรื่องมันต้องย้อนกลับไปประมาณสัก สามสี่ วันที่ผ่านมา มันมีเป็นเหมือนกระทู้หนึ่งมั้งฮะใน X หรือว่า Twitter นั่นแหละ คือมีคนหนึ่งเขาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับ Harvest Moon Back to Nature มา เขาบอกว่าเมื่อก่อนน่ะ คือตอนที่เขาเล่น เอ่อ Harvest Moon Back to Nature เนี่ยบนเวอร์ชัน Play วัน น่ะ ทีนี้เขาก็แบบว่าโหเขาหลงรักตัวละครในเกมมากเลย ผมจำไม่ได้ว่าเป็นตัวละครตัวไหน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเอลิที่เป็นพยาบาลผมสั้นน่ะ คือเขาแบบว่าโอ้โหแบบหลงรักตัวละครตัวนี้แบบสุดๆ คิดว่าเป็นคนรักจริงๆ เวลาที่ถ้าเกิดจะไปไหนเขาก็จะพก save ไปด้วย <laughs> เพราะคิดว่าแฟนเขาอยู่ใน save จริงๆ ทุกๆวันที่เขากลับบ้านไปเขาก็จะแบบเสียบ save เล่นมันคือแบบเหมือนการได้กลับไปหาคนรักของเขา อันนี้ที่เขาบรรยายนะ เขาหนักจนถึงขั้นที่ว่าเอ่อมีใครมาชอบเอลิเหมือนเขา เขาจะโกรธมาก อย่ามึงนี่มันแฟนกู มึงจะมาชอบเหมือนกูไม่ได้ อะไรทำนองเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนื้อหามันจะประมาณเนี้ย และอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกันหรือเปล่า ผมคุ้นๆนะ เพราะว่าจำไม่ได้หายไปไหนละ เหมือนกับเขาคุ้นๆว่า เอ่อ สุดท้าย save มันหายมั้ง เขาเลยแบบเหมือนใจสลายเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นว่าเนื้อหาประมาณเนี้ยคือแบบโอ้เขาอินมากๆ เขาอินกับเกมนี้มากๆเนาะ ก็เพราะว่ามันเป็นเกมยุคแรกๆเลยอะที่มันมีเกมระบบจีบสาวที่แบบไม่ได้จีบทิ้งขว้างอะเป็นการจีบเพื่อแบบผูกสัมพันธ์จริงๆ แล้วก็โอ้โหมีการขอแต่งงงแต่งงานอะไรที่แบบว่าเป็นจิกจะลักษณะอ่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า impact กับจิตใจวัยรุ่นมีความรักในยุคนั้นนิดนึงนะฮะอ่ะทีนี้วนกลับมาที่เนื้อหาของเราดีกว่านะฮะถึงความประทับใจแรกของเกมนี้ก็คือในยุคที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็นยุคที่แบบผมมีเครื่อง PlayStation วันเป็นของตัวเองนะฮะก็ช่วงนั้นอ่ะผมประมาณป สี่ ป ห้า แล้วก็ประมาณสิบกว่าขวบแล้วสิบขวบสิบเอ็ดขวบซึ่งผมก็ได้ยินมาตลอดได้ยินจากเพื่อนได้ยินจากทุกคนที่เขามี PlayStation อ่ะเขาก็จะพูดถึงกับเฮ้ยเคยเล่นเกมปลูกผักหรือเปล่าเคยเล่นเกมจีบสาวหรือเปล่ามันก็เป็นเหมือน culture ของคนไทยอ่ะที่แบบว่าจำชื่อเกมไม่ได้ชื่อเกมมันอ่านยาก Harvest Moon Back to Nature อย่างเงี้ยยุคนั้นมันก็พูดยากอะนะเออเขาก็เลยเรียกเป็น nickname กันเหมือนแบบเกมจีบสาวเกมปลูกผักถ้าเกิดเป็น จี ที เอ ก็เกมขโมยรถก็แบบโอ้ทับศัพท์เลยอะ Grand Theft Auto เกมขโมยรถอย่าง Resident Evil ก็เรียก Bio เกมยิงผีอะไรเงี้ยแอบมันก็แบบเป็น nickname ที่ทุกคนเข้าใจกันเนาะทีนี้ก็เหมือนกันฮะเกมปลูกผักผมก็เห็นมาตั้งนานแล้วแหละแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วส่วนตัวผมเป็นคนที่แบบว่าโอ้โหเล่นเกมป่าเถื่อนนะเด็กชอบเล่นพวกแบบ Twisted Metal ชอบเล่นพวก Resident Evil เล่นแบบ Dino Crisis Final มีบ้างไงมีมีแบบว่าสุนทรีกับเขาบ้างแต่ว่า Harvest Moon เนี่ยไม่ใช่เกมเราเลยแบบอะไรวะว่าจีบสงจีบสาวเออตอนนั้นยังเด็กด้วยไงคือผมมีความรู้สึกว่าแบบชอบเพศตรงข้ามครั้งแรกตอนอายุสิบ สิบหกเออบางคนเขามีตั้งแต่มอต้นแล้วอะแบบมอต้นผมไม่มีความรู้สึกเลยมอต้นผมยังเป็นเด็กโปกคนนึงก่อนหน้านั้นไม่มีทำให้แบบผมเล่น Harvest Moon แล้วผมก็แบบไม่อินนะมันจะสนุกตรงไหนวะเกมโคตรน่าเบื่อเลยเกมทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วสุดท้ายเราก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ว่าเราเล่นไอ้เกมที่เราชอบอะไม่ว่าจะเป็นแบบ Resident Evil Dino Crisis อะไรก็ตามที่เราชอบเล่นอะมันเป็นเกมที่แบบจบเร็วใช่ไหมต่อให้ตอนนั้นเล่นวันละชั่วโมงสองชั่วโมงแบบอาทิตย์หนึ่งก็จบแล้วจบแล้วแล้วไงต่อเล่นซ้ำมันก็ ไม่กี่รอบมันก็เบื่อใช่ปะสุดท้ายก็ต้องหาเกมใหม่เล่นแล้วพอดีมันมีอ่าญาติข้างบ้านผมเขามีเกมนี้อยู่ผมก็เลยไปลองขอยืมเขามาเล่นนะฮะไอ้ Harvest Moon Back to Nature เนี่ยก็ยืมมาแน่นอนแหละตอนนั้นเราเราเป็นเด็กอะเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแม้ว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ผมแนะนำว่าให้เล่นสำหรับคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษเลยเพราะว่าภาษาอังกฤษมันง่ายมากแต่ว่าเราก็อ่านไม่ออกอยู่ดีสำหรับตอนเด็กอะเนาะจริงๆยังไม่รู้เลยด้วยว่าแบบไอ้ Harvest Moon เนี่ยแปลว่าอะไร Back to Nature แปลว่าอะไรเรียกเขาว่า Harvest Moon Harvest Moon เรียกตามเขาอะอ่ะแต่ว่าเพื่อนเราเยอะเพื่อนที่เป็นเกมเมอร์เยอะที่โรงเรียนตอนประถมก็มีคนนึงก็ไอ้นี่เนิร์ดเลยผมก็คุยกับมันว่าเคยเคยเล่น Harvest Moon ป่ะมันบอกเอ้ยเคยดิในเกมจีบสาวเนี่ยกูจีบคาเลนกูบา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 แล้ว <laughs> มันก็เลยให้บทสรุปผมมายืมเป็นเล่มสีขาวก็คือเนี่ย Harvest Moon Back to Nature เนี่ยนะฮะเป็นเล่มสีขาวหนาปึกเลยผมก็เปิดอ่านคือตอนเด็กอ่ะเป็นคนชอบอ่านหนังสือตอนนี้ก็ยังชอบอยู่นะชอบชอบอ่านหนังสือโดยเฉพาะหนังสือภาพอะไรเงี้ยผมก็เฮ้ยอ่านไปอ่านมาเฮ้ยก็เริ่มน่าเล่นว่ะมันเริ่มมีแบบเห็นว่ามันไม่ใช่มีแค่ปลูกผักนะเว้ยไม่ใช่มีแค่จีบสาวนะเว้ยแล้วมันมีทั้งแบบว่ามีอีเวนต์มีแบบตกปลาในตำนานมีอะไรอีกพวกกิจกรรมมีการต่อเติมบ้านอะไรเงี้ยเฮ้ยเริ่มน่าสนก็เลยลองเปิดเล่นดูอ่ะทีนี้เปิดมาปุ๊บ Harvest Moon เปิดครั้งแรกเลยอ่ะโหแม่ง intro นานมากถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้นะมันก็จะแบบมีแบบเป็นเอ่อ storytelling อะมันก็จะเล่าเรื่องแบบว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในฟาร์มแห่งนี้อะไรแบบบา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 ซึ่งมันมันก็ค่อนข้างนานอะแล้วเราอ่านไม่ออกอะเราก็ไม่อินแล้วก็กด X รัวๆกดข้ามปุ้ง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 โอ้กว่าจะจบกว่าจะได้เล่นคือแบบนานมากนานแบบ เบื่อเออเพราะว่าเกมก่อนหน้าที่เราเล่นอ่ะมันสามารถกดข้าม cutscene ได้เราไม่อยากดู cutscene อยู่แล้วเพราะเราเป็นเด็กกันเนาะเราก็แบบโอ้อยากเล่นเกมเร็วๆอ่ะอ่ะถึงเวลาปั๊บ อ่ะได้เล่นก็งงๆว่าอะไรตรงไหนยังไงวะแต่ก็อ๋อพยายามเรียนรู้ไปกับมันว่าอ่ะในตู้อ่ะมันก็จะมีเคียวมีเครื่องทำสวนอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ว่าต้องไปซื้อเมล็ดตรงไหนอ่าอ่านไม่ออกว่าต้องขายของอะไรยังไงก็พยายามศึกษาจากบทสรุปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ก็สุดท้ายก็ยังไม่ใช่เกมที่แบบตรง taste เราอยู่ดีนะฮะแต่ว่าทีเนี้ย ผมมีความรู้สึกที่แบบรู้สึกว่าเกมมันสนุกอยากเล่นจริงๆเลยอะคือตอนไปดูเพื่อนเล่นแต่อันนี้มันเป็นแบบสาย action replay เออเล่นเกมส้นตีนอะไรก็ลง Action Replay อย่างเดียว Action Replay Harvest Moon มีอะไรบ้างอะหัวใจผู้หญิงทุกคน เต็มใช่ไหมเงินไม่จำกัดก็คือแบบโอ้โห God Mode อะ อ่ะเราก็ดูมันเล่นแล้วมันก็ดูมันเฮ้ยมันก็ดูเพลินดีว่ามีการแบบไปขุดแร่ไปเก็บของแล้วพอมันมีการเปลี่ยนฤดูกาลนะมันก็เริ่มมีให้ความรู้สึกใหม่ๆที่แบบมันไม่น่าเบื่อเฮ้ยแล้วมีการจีบหญิงเว้ยจีบหญิงดูว่าเฮ้ยตัวละครตัวนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เริ่มอยากเล่นนั่นก็เลยเป็นแบบว่า เฮ้ยเราต้องกลับไปลองเล่นดูบ้างแล้วว่ะแต่เราจะไม่เล่นแบบใช้ Action Replay เพราะว่าถ้าใช้แล้วมันจะสนุกกว่าวะอย่างเงี้ยเออค่อยๆเล่นค่อยๆฟาร์มไปดีกว่าไหมแล้วยิ่งกับอ่านบทสรุปอะบทสรุปมันก็จะมีเขียนใช่ป่ะว่าแบบถ้าเกิดคุณจีบตัวละครตัวนี้มันก็จะเกิดอีเวนต์แบบนี้ให้เราเลือกตอบให้ถูกต้องแล้วเราก็จะได้คะแนนหัวใจถ้าเกิดตอบผิดคะแนนหัวใจลดลงอะไรเงี้ยอะมีการแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่อ่ามีการแปรรูปไข่ไก่มีการแปรรูปขนแกะแปรรูปนมต่อเติมบ้านโอ้โหแบบมันไม่ใช่เกมที่ อยู่ๆก็แบบ โอ้ impact อยากเล่นต้องเล่นต้องเล่นเยอะๆเดี๋ยวนั้นแต่มันเป็นเกมที่แบบเราเล่นได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือในตอนวัยเด็กอ่ะ ผมไม่สามารถเล่นเกมยาวๆได้เลยด้วยความที่ที่บ้านผมอ่ะเขาจะไม่ค่อยชอบให้ลูกหลานเล่นเกมแบบโอ้โหเล่นเกมเล่นเกมอีกแล้วเล่นเกมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเล่นจับชั่วโมงนึงนี่คือแบบโอ้โหโคตรนานเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ Harvest Moon Back to Nature อ่ะคือช่วงที่ผมเล่นอ่ะเหมือนกับแบบว่ายายผมเขาก็นั่งดูตลอดไงว่าผมเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยอ่าเขาก็เห็นว่าเออเกมมันน่ารักดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเออมีแบบปลูกผักทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเออให้เด็กมันเล่นไปเถอะเขาก็ปล่อยผมเล่นยาวไปเลยแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมเล่นไปแบบ สี่ถึงห้า ชั่วโมงมั้งเป็นเกมแรกเลยที่ผมเล่นยาวขนาดเนี้ยอ่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเล่นเกมบอยมันก็ต้องจ้องใช่ไหมเออเกมบอยแบบทานหมดเล่นนานไม่ได้เวลาเล่นเกมโหดๆอย่างเงี้ยเขาจะบอกเล่นเกมอะไรรุนแรงเหลือเกินอะไรเงี้ยเล่นแบบ Resident Evil อย่างเงี้ยยิงเลือดสาดอย่างเงี้ยดูเห็นสนุกเลยวิ่งไปวิ่งมาเออเขาก็เลยแบบให้ผมเล่นไม่เยอะเต็มที่ก็ชั่วโมงสองชั่วโมงแต่พอเป็น Harvest Moon เฮ้ยเกมมันน่ารักดีเขาก็เลยปล่อยให้ผมเล่นยาวไปยาวไปแต่ทีนี้เราพอเราเริ่มเล่นเป็นแล้วเว้ยผมก็เริ่มมีแบบว่ามีขั้นตอนในการเล่นที่แบบว่าค่อนข้างชัดเจนแบบเริ่มเกมมาปุ๊บเราก็เอาตัวละครของเราแบบไปจัดการวันแรกๆนะจัดการแบบเคลียร์สวนจำได้เลยเล่นกี่ทีก็ต้องทำคือเอาเคียวไปตัดหญ้าในสวนตัดหญ้าแบบชอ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 บไปเรื่อยๆเพราะว่าชอบให้สวนมันโล่งๆไม่ชอบให้สวนมันมีหญ้าเออแบบเกลียดมากเลยเวลาสวนมีหญ้าเนี่ยแต่ว่าปัญหาก็คือตัวละครของเราอ่ะโดยเฉพาะในช่วงแรกอ่ะค่าแบบค่าความเหนื่อยค่า stamina มันมีน้อยทีนี้มันก็ตัดได้แป๊บเดียวมันก็เหนื่อยเหนื่อยทำไงอ่ะถ้าเกิดยังไม่อยากรีบนอนก็วิ่งไปแช่บ่อน้ำพุร้อนรอให้ stamina เต็มก็วิ่งกลับมาตัดไปเรื่อยๆเมื่อก่อนนะเราแบบเราไม่รีบเล่นเกมเราเล่นเกมเอาสนุกอยู่แล้วอะแล้วก็วิ่งกลับมาตัดวิ่งกลับมาตัดวิ่งกลับมาตัดเสร็จแล้วก็ไปบ่อน้ำพุร้อนแล้วกลับมาเก็บทุกอย่างรอบข้าง แล้วก็เอามาขายอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยฤดูแรกขายอะไรเร็วสุดมันก็บอกเลยฤดูแรกอ่ะมึงขายแต่อะไรเมล็ดผักกาดไปเลยผักกาดขึ้นเร็วแล้วก็ ฤดูที่สองเนี่ยขายข้าวโพดข้าวโพดขึ้นได้เรื่อยๆส่วนฤดูที่สามเนี่ยเป็นฤดูแบบรวยที่สุดคือขายมันเทศส่วนฤดูที่สี่นี่ไม่ต้องทำอะไรเยอะผลาญเงินนะไปขุดแร่ผลาญเงินเออผมก็เออเชื่อมันนะเป็นโค้ดในการเล่นเกมผมแล้วเราก็จะเจอพวกอีเวนต์แบบไปร้านไอ้นั่นใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะไปมินิมาร์ทก็จะเจอคาเรนอ่ะคาเรนกับดุ๊กทะเลาะกันอีดุ๊กนี่ก็เป็นคนในร้านขายไวน์ก็จะแบบว่าเหมือนแบบมาขอติดตังค์สักพักคาเรนเดินออกมาดุเออเป็นแบบทุกตัวละครมันจะมีแบบว่าเหมือน first impression อ่ะให้เรารู้สึกว่าแบบประทับใจสาวคนนี้ไหมอะไรเงี้ยอย่างคาเรนก็จะเป็น feel แบบว่าสาวแบบห้าวๆแกร่งๆใจกล้าๆหน่อยกล้าชนกล้าอะไรเงี้ยอ่ะทีนี้พูดถึงสาวที่ชอบก่อนมันก็จะมีในเกมนี้มันจะมีห้าคนใช่ไหมมันจะมี character ที่แบบ ไม่เหมือนกันอะอย่างคนแรกเมื่อกี้เลยนะฮะคาเรนก็จะเป็นลูกสาวร้านมินิมาร์ทเป็นร้านแบบขายของชำอะไรอย่างเงี้ยก็จะ feel แบบสาวเปรี้ยวผมบลอนด์อะไรอย่างงี้แบบว่าเปรี้ยวๆนิดนึงติดไฮโซ คนส่วนใหญ่อะชอบคาเรนกันไม่รู้ทำไม แต่ส่วนตัวผมไม่ชอบเลยเรียกว่าอะไรอะตั้งแต่แว็บแรกจนถึงวันนี้ผมก็ยังไม่เคยชอบคาเรนเลยแต่ก็เคยแบบท้าทายตัวเองลองจีบคาเรนดูก็สรุปกลายเป็นว่าคาเรนเนี่ยมันเหมือนโหมด hard ของเกมอ่าแล้วก็คนที่สองเอ่อใครดีเอาที่แบบเจอเร็วๆเลยก็แบบป๊อปปูลิอย่างเงี้ยอ่ะป๊อปปูลิก็เป็นสาวจากร้านขายไก่ <laughs> ป๊อปปูลิก็จะเป็นแบบผู้หญิงแบบผมชมพูแบบมีความเป็นแบบเป็นเด็กนิดนึงเนี่ยแบบว่า ชอบร้องไห้เอาแต่ใจอะไรเงี้ยป๊อปปูลิเนี่ยก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เป็นโหมด easy เพราะว่าป๊อปปูลิจีบง่ายครับไอ้จีบง่ายนี่ไม่ได้หมายความว่าใจง่ายนะจีบง่ายหมายความว่า ของที่จะเอาไปสร้างความสัมพันธ์อ่ะมันหาง่ายอย่างป๊อปปูลิเนี่ยชอบไข่ไก่เนี่ยแดกไข่กูทุกวันจนเป็นคอเลสเตอรอลตุย <laughs> เขาเรียกว่า <laughs> คืนกำไรเพราะว่าเออเราเลี้ยงไก่ใช่ไหมเราก็ ไก่เราก็เอาไข่แล้วเราก็เอาไข่ให้ป๊อปปูลิ <laughs> ป๊อปปูลิก็เอามาขาย <laughs> อ่ะส่วนอีกคนหนึ่งก็เอ่อใครนะมันจะมีแอนปะจำชื่อคนนี้ไม่ค่อยได้เพราะว่าคนนี้ผมไม่ชอบจีบเลยแอนเนี่ยจะเป็นแบบว่าผู้หญิงแบบแก่นๆหน่อยออกแนวติดแบบ tomboy หน่อย character เป็นผู้หญิงที่เอ่อแบบชอบธรรมชาติอะไรเงี้ยรักสัตว์อะไรเงี้ยแต่ว่าของที่จีบแอนอะแอนจะไม่ค่อยมีของที่ชอบสุดๆจะแบบชอบชอบหลายอย่างอ่าเป็นคนแบบมีของเกลียดมีน้อยอ่ะเออแต่ว่าจะไม่ได้ชอบแบบโอ้แบบชอบมากๆชอบเป็นพิเศษให้ปั๊บแล้วแบบหน้าแดงจะไม่ถึงขนาดนั้นตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวเลยที่ผมไม่คิดจะจีบเพราะว่ามันไม่มีของที่แบบชีชอบขนาดนั้นอ่ะเออของที่ชอบมากๆอ่ะมันมันก็ทำยากมันต้อง craft ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เอ่อแมรี่อ่ะแมรี่จะเป็นสาวเนิร์ดห้องสมุดใส่แว่นแมรี่นี่ก็แบบ feel feel แบบสาวขี้อายนิดนึงแต่อ่าแมรี่เนี่ยจะมาจีบง่ายในช่วงฤดูที่สามเพราะว่าแมรี่จะชอบพวกแบบสมุนไพรชอบเห็ดพิษคือก็คงไม่ได้เอาไปกินหรอกใครจะบ้ากินเห็ดพิษก็คงแบบว่าเอาไปศึกษาอะไรเงี้ยน่าจะเป็นคนเดียวในเกมเลยที่ชอบเห็ดพิษผมงงตัวที่ว่าเห็ดพิษอะขายได้เออแต่ให้ใครใครแม่งก็เกลียดเอ้ยไม่เอาอย่าเอาเห็ดพิษมาไม่ชอบแต่แมรี่เป็นคนเดียวที่ชอบเห็ดพิษอ่าแล้วก็อีกคนนึงคนนี้เป็น easy mode เลยก็คือเอลิป่ะอ่ะพยาบาลเอลิอ่านี่ก็ รักแรกของเรา <laughs> อ่าเอลลี่นี่ก็เป็นพยาบาลผมสั้น character คือใจดีทำอาหารเก่งชอบดอกไม้และดอกไม้เนี่ยมีทุกฤดูกาลเว้นฤดูหนาวคือถ้าเกิด เทียบกับผู้หญิงทั้งห้าคนเนี่ยเอลลี่เป็นตัวละครตัวเดียวที่สามารถจีบจนขอแต่งงานได้ตั้งแต่ฤดูที่สองไม่เกินไม่เกินสองฤดูหัวใจสีแดงเลยเออถึงจะยังขอแต่งงานไม่ได้เพราะเงินไม่พอเออแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่แบบมีของที่ชอบให้จีบง่ายๆอ่ะผมก็แน่นอนครับผมพุ่งเป้าไปที่เอลลี่คนแรกเลยไม่ใช่เพราะว่าจีบง่ายแต่ว่าชอบ character ในความใจดี แล้วก็ทำอาหารเก่ง <laughs> หลงตรงนี้นะครับเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ชอบคาเลนเลยเราก็มุ่งเป้าไปแล้วว่าจะจีบเอลลี่อันนี้คือการเล่นครั้งแรกของผมเลยนะผมก็เล่นเว้ยคือทุกวันน่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่า routine ในการเล่นน่ะมันก็จะมาแบบเปิดมาสิ่งแรกที่ทำเลยก็คือต้องเคลียร์หญ้าในสวนก่อนโอ้โหเป็นความรู้สึกที่แบบ ผมจะไม่ชอบให้มีหญ้าในสวนอ่ะผมไม่รู้ทุกคนเป็นไงไหมนะคือในเกมมันจะมีวัชพืชขึ้นเว้ยวัชพืชเนี่ยมันจะทำประโยชน์บ้าอะไรไม่ได้เลยต้องตัดทิ้งอย่างเดียวขายก็ไม่ได้ให้สัตว์ก็ไม่ได้มันเป็นหญ้าคนละหญ้ากับที่วัวกินอ่ะมันเป็นวัชพืชอ่ะเราต้องตัดทิ้งถ้าไม่ตัดทิ้งก็จะเกะกะรกสวนผมจะไม่ยอมไว้กดแผนที่แล้วเห็นหญ้าขึ้นมันหงุดหงิดกูต้องไปตัดทิ้งแต่ว่าทีนี้ไอ้ประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นที่น่ารำคาญที่สุดก็คือตอนเราปลูกผลผลิตอ่ะสมมุตินะเอ่อช่วงแรกอ่ะบัวรดน้ำเรามันต้องแบบ ทีละช่องทีละช่องใช่ไหมตอนเราขุดดินอ่ะเราก็จะขุดดินเป็นสี่เหลี่ยมแล้วตรงกลางอ่ะต้องโบเอาไว้เพราะว่าเราจะไม่สามารถเข้าไปรดน้ำได้ถ้าเกิดพืชมันขึ้นแล้วเราก็ต้องโบช่องตรงกลางไว้แล้วความหงุดหงิดวัยเด็กเลยนะคือหญ้าวัชพืชอ่ะแม่งชอบไปขึ้นตรงกลางคือแบบโอ้โห แล้วมันทำให้สวนเราไม่สวยอ่ะผลผลิตดีมากเลยสวยมากบอกเป็นขั้นเป็นตอนวัชพืชแม่งไปขึ้นตรงกลางเงี้ย หงุดหงิดชิบเป่งเลยและอะไรอีกในสวนเราก็จะมีแบบเหมือนแบบว่าอ่าสวนอ่ะมันถูกปล่อยรกร้างมานานใช่ไหมฟาร์มของเราอ่ะอ่ามันก็จะมีแบบว่ามีกิ่งไม้กิ่งไม้เนี่ยโอเคเอาขวานไปสับก็จะได้ท่อนไม้ท่อนไม้นี่สามารถเอาไปสร้างบ้านได้มีหิน หินเนี่ยเป็นอีกอันนึงเลยที่ผมอยากให้มีเยอะๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเกมเนี่ยจะมีระบบแบบอัปเกรดอุปกรณ์การทำฟาร์มทำสวนนะฮะเพื่อให้แบบว่าสามารถแบบชาร์จแล้วก็สามารถรดน้ำได้หลายช่องสามารถใช้เคียวกำจัดหญ้าได้หลายช่องอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดจะอัปเกรดอ่ะมันจะมีเงื่อนไขเช่นว่าเราต้องมีเงินแล้วเราก็ต้องมีแร่ในการอัปเกรดแต่ทีเนี้ยอีกเงื่อนไขหนึ่งที่มันน่ารำคาญเลยก็คือเราต้องใช้เหมือนฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ให้มันอ่ะสมมุติ เราจะเอาเคียวไปอัปเกรดเป็นเคียวทองแดงเราก็ต้องเอาเคียวฟาร์มจนกว่าเคียวจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก็บฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ก็คือเคียวบัวรดน้ำมันฟาร์มง่ายเพราะว่า ของในสวนอะไรมันมันเราต้องใช้อยู่แล้วแต่บังเอิญมันจะมีอยู่สองชิ้นที่มัน มันไม่ค่อยมีของให้ฟาร์มอ่ะไม่ค่อยมีของให้เก็บ อี เอ็กซ์ พี อ่ะก็คือค้อนกับขวานขวานก็คือตัดไม้หมดก็ไม่รู้จะตัดอะไรละแล้วก็ค้อนค้อนก็ทุบหินหมดก็ไม่มีอะไรจะทุบละมีอีกวิธีหนึ่งก็คือเอาจอบขุดดินแล้วก็เอาค้อนทุบใช่ไหม เก็บไปเรื่อยๆเก็บเก็บช่องไปเรื่อยๆแต่มันก็จะมีปัญหาแบบว่าโอ้กว่าเราจะทุบไอหินโสโครกก้อนใหญ่ๆในสวนได้อะเราต้องอัปเกรดค้อนให้มันกลายเป็นค้อนเลเวลสูงแล้วทีเนี้ยไอหินสกปรกก้อนใหญ่ๆอะมันทำให้ฟาร์มเราแบบไม่สวยอะเราไม่สามารถจัดฟาร์มใหญ่ๆได้แบบโอ้เป็นอะไรที่ผมเบื่อสุดๆอะสำหรับการเล่นเปิดเล่นใหม่ๆอะอ่ะเราก็ต้องแบบค่อยๆทำค่อยๆอัปเกรดไปใช่ไหมอ่ะสุดท้ายก็ทำได้แล้วพอทำได้เราก็จะเริ่มแบบมีขวานดีๆเราก็จะเริ่มแบบขยันขึ้นไปตัดไม้ตัดไม้เพราะว่าจะได้เอามาอัปเกรดฟาร์มของตัวเองนะฮะไปจ้างช่างช่างก็เอ้ยกูต้องการไม้สี่ร้อยชิ้นมีพอไหมถ้าไม่มีคอก็ไปตัดหน้าบ้านกูมีแต่ถ้าเกิดไม่มีมึงก็ต้องมาซื้อกับกูแล้วก็จะมานั่งหั่นบ้านเราชึบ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 อะไรเงี้ยแล้วก็อ่ะมันก็จะมีอัปเกรดอ่ะโรงไก่โรงไก่ก็จะใหญ่ขึ้นอัปเกรดบ้านบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเรียงอย่างนี้ฮะมันจะเป็น โรงไก่ก่อนแล้วก็บ้านแล้วก็โรงวัว แล้วก็ค่อยย้อนกลับไปบ้านอีกทีนึงถ้าจำไม่ผิดนะจริงๆบ้านนี่เป็นเรื่องตลกเป็นเรื่องโจ๊กมากเลยนะคือแบบเราทำบ้านใช่ไหมเพื่อขยายต่อเติมเพื่อที่จะขอสาวแต่งงานแน่แต่พอแต่งงานมาแล้วนอนคนละเตียงแต่เมียเสือกท้อง <laughs> เอ็น ที อาร์ ไว้เด็กกะวะ ใครกันใครมาชอบมาหาเมียเราบ่อยๆอะไรเงี้ยตอนเด็กก็ไม่คิดแต่ตอนโตเริ่มคิด ทำไมนอนคนละเตียงไหม นอนคนละเตียงก็อาจจะแบบว่าข้ามไปสะกิดได้บ้างเมียต้องการความเป็น privacy <laughs> ขี้ร้อนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอ่ะนั่นแหละผมก็เล่นไปเว้ยผมก็เล่นไปโอ้โหแล้ว ผมชอบเวลามันเปลี่ยนฤดูกาลอ่ะมันจะเหมือนเราได้เล่นเกมใหม่อ่ะอย่างตอนแรกฤดูใบไม้ผลิใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบสีแบบสดใสสดใสหน่อยอย่างเงี้ยใบไม้ผลิแล้วก็อ่ะพอเป็นฤดูร้อนสีก็จะแบบอมเหลืองๆเงี้ยฤดูร้อนเนี่ยเป็นฤดูกาลแห่งกิจกรรมชอบมากมีกิจกรรมเยอะพอฤดูร้อนไปเป็นฤดูใบไม้ร่วงฤดูใบไม้ร่วงสีก็จะแบบสบายตาขึ้นมาหน่อยจะไม่เหลืองแล้วจะแบบโทนสบายตาแต่ไม่สดฤดูใบไม้ร่วงนี่ก็จะแบบโอ้ไปไหนก็จะแบบมีแต่ผลผลิตมีแต่อะไรเยอะไปหมดเลยพอเป็นฤดูหนาวโอ้สีก็จะขาวโพลนอย่างเงี้ยมีพายุมีอะไรโอ้ชอบมากผมชอบการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลในเกมนี้มากแล้วทีนี้ ผมอ่ะก็เล่นไปไว้จนถึงปีที่สองปีที่สองมันก็จะมีกิจกรรมวนกลับมาแต่ปีที่สองเนี่ยเราจะเริ่มมีของมีอะไรแล้วทำให้เราร่วมกิจกรรมและมีโอกาสชนะใช่ไหมผมแบบสนุกกับมันมากอ่ะแล้วผมมาเจอปัญหาหนึ่งเว้ยตอนนั้นจำได้เลยว่าผม มี save ใครเล่นน่าจะรู้จักเนี่ยเป็น save เป็นตลับ save เนี่ยเอาไว้เสียบเข้าเครื่องแล้วทีนี้ Harvest Moon อ่ะมันเป็นเกมที่ค่อนข้างใหญ่มั้งมันก็เลยกินสล็อตไปสี่ช่องแทบจะเป็นเกมเดียวที่ผมเล่นแล้วมีสี่ช่องอ่ะเราก็ต้องมาบริหารนะเนาะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิด เราลบ save อันนี้ แล้ว เราจะโอเคไหมลบแล้วเราจะเล่นใหม่ไหวหรือเปล่าผมก็มานั่งเลือกอ่ะเกมไหนที่ผมเล่นบ่อยๆก็อย่างเช่น Resident Evil อย่างเงี้ยใช่ป่ะเออแบบพูดเล่นจบหลายรอบแล้วแบบจิวปลดล็อก ชุด <laughs> เยอะ ผมก็ไม่กล้าลบอ่ะ Resident Evil แล้วก็เก็บไว้แต่เกมอย่างพวกแบบ Rockman แปด อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้อง save ก็ได้นี่หว่าเออ Rockman เอ็กซ์ สี่ อย่างเงี้ยเกมมัน chill สำหรับเราอยู่แล้วเล่นแป๊บเดียวก็จบแล้วผมก็ลบ save พวกนี้ออกหลักๆเลยจะมี Resident Evil สาม Harvest Moon Let's and Go อะไรพวกเนี้ยก็เก็บไว้ใน save แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งเว้ยเพื่อนผมมาขอยืม save ไปก๊อป save เกมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอ่ะมันก็ยืมไปก๊อปแต่แล้วมันก็เอามาคืนผมผมก็เปิดเล่น Harvest Moon ปรากฏว่า save กูหาย save Harvest Moon กูหาย ผมก็ถามมันเว้ยมึงลบ save Harvest Moon กูเหรอ มันก็บอกว่า มันน่ะ save เต็มเหมือนกันแต่มันจะใช้วิธีแบบสำรอง save แบบย้าย save ของมันมาในเครื่องเราแล้วมันเห็นว่า Harvest Moon อ่ะมันมีตั้งสี่อันลบอันนึงคงไม่เป็นไรมั้งพ่อมึงตาย <laughs> คือมันแบบว่ามันเป็นสี่อันก็จริงแต่มันลบแบบมันจะหายหมดเลย <laughs> แล้วมันก็ลบ save ผมไปทั้งสี่อันแล้วเพื่อที่จะเอา save ของมันมาสำรองเป็นความรู้สึกที่แบบจะร้องไห้ตอนเล่นเล่นไปยังไม่ถึงสองปีเลยมั้งแบบโกรธไม่ใช่เป๋งอ่ะกูแต่งงานกับเอลลี่แล้วนะเว้ยกูจะมีลูกกับเธอแล้วนะเว้ย <laughs> ใครเคยโดนได้จะเข้าใจนะแบบว่าโอ้ save ที่ฉันเล่นมานานแกมาลบ save ของฉันได้ยังไง